ลูกสุนัขทั้งหลายที่วันหนึ่งจะกลายเป็นสุนัขกู้ภัย หรือสุนัขดมกลิ่นเพื่อค้นหายาเสพติดหรือวัตถุระเบิด ได้รับการฝึกขั้นพื้นฐานที่ศูนย์ฝึกสุนัขของกองทัพบกและกองทัพอากาศของเม็กซิโกค่ะ ลูกสุนัขเหล่านี้เกิดและใช้เวลา 4 เดือนแรก ในศูนย์ฝึกสุนัขที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1998 แห่งนี้ ก่อนที่จะถูกส่งไปยังหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศเพื่อรับการฝึกเฉพาะทางเพิ่มเติม
Es un perro muy inteligente, es un perro con mucha rusticidad, muy resistente a enfermedades
พันเอกอเลฮันโดร คามาโชอิบาราสัตวแพทย์และผู้อำนวย
y eso nos apoya mucho para las cuestiones de trabajo.
การศูนย์สุนัข กล่าวว่า
Es un perro que puede trabajar a diferentes niveles
สุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดและรอตไวเลอร์เป็นสุนัขที่ฉลาด
de gravedad,
มีความเข้มแข็งและทนทานต่อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้อย่างมาก
en lugares altos, en lugares bajos, media
และว่าศูนย์ฝึกสุนัขแห่งนี้เป็นเพียงศูนย์
de dimensión.
ฝึกแห่งเดียวของกองทัพเม็กซิโก
Y tenemos áreas de introducción, las maternidades, operaciones,
และอาจจะมีขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่ม ประเทศละตินอเมริกาเลยก็ว่าได้ค่ะ
y luego de ahí los perritos se van a destete.
ศูนย์ฝึกแห่งนี้ค่อนข้างเข้มงวดด้านสุขอนามัย เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของโรคพาโวไวรัสในสุนัขเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งทำให้ลูกสุนัขบางตัวป่วย ผู้ที่มาเยี่ยมชมจะได้รับการฆ่าเชื้อด้วยสเปรย์ และต้องเดินผ่านที่พ่นน้ำยาทำความสะอาดพื้นรองเท้า โดยมีเพียงทหารเท่านั้นที่สามารถสัมผัสลูกสุนัขได้ หากผู้เยี่ยมชมต้องการเข้าไปดูสุนัขใกล้ๆ จะต้องสวมชุดป้องกันเชื้อโรคและหน้ากาก แต่ก็ยังไม่สามารถอุ้มหรือลูบหัวสุนัขได้อยู่ดีนะคะ การฝึกสุนัขนั้นจะเริ่มตั้งแต่ตอนที่พวกมันอายุยังน้อย หรือประมาณ 1 เดือนหลังคลอดเมื่อลูกสุนัขหย่านม การฝึกสอนจะเป็นแบบการเล่นเกม แต่แทนที่จะได้รับขนมเป็นรางวัลเหมือนสุนัขทั่วๆไป รางวัลเดียวสำหรับสุนัขที่ศูนย์ฝึกนี้ก็คือการกอดและการชมเชยค่ะ
Empezamos a jugar con el carrito
พันเอกคามาโชอธิบายว่า
y logramos que lo atraiga un atractor.
ลูกสุนัข แต่ละตัวจะถูกเรียกเป็นหมายเลข จน กระทั่งพวกมันอายุได้
Para nosotros un atractor va a ser una pelota, un Kong o una jerga.
3 เดือนก็จะได้ รับการตั้งชื่อ โดยในแต่ละ ปีทางศูนย์จะ
Entonces el perrito siempre va a ir sobre la presa.
ตั้งชื่อสุนัข ตามตัวอักษร ตัวเดียวกัน
Nosotros le movemos una jerga
อย่างใน ปี
o una pelota y el perrito va a ir sobre su presa.
2023 นี้จะใช้ตัวอักษร F เช่น เฟโบ โฟรโด ฟอสซิล ฟอราจ และไฟโด เป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ตามการฝึกขั้นพื้นฐานจะสิ้นสุดเมื่อลูกสุนัขอายุได้ 4 เดือน จากนั้นพวกมันจะถูกย้ายไปยังหน่วยทหารอื่นๆ เพื่อที่จะฝึกเป็นผู้ชำนาญการในการตรวจจับยาเสพติดหรือวัตถุระเบิด นอกจากนี้ยังแยกย้ายไปในหน่วยงานค้นหาและช่วยเหลือ หรือในการป้องกันและรักษาความปลอดภัยอีกด้วยนะคะ รัฐบาลชุดปัจจุบันของประธานาธิบดีอันเดรส มานูเอล โลเปส โอบราดอร์ แห่งเม็กซิโก ต้องพึ่งพากองทัพอย่างมากในการริเริ่มโครงการต่างๆ ตั้งแต่การรักษาความปลอดภัยในสถานที่สาธารณะ ไปจนถึงการสร้างสนามบินและเส้นทางรถไฟเพื่อการท่องเที่ยว และหน่วยสุนัขตำรวจ K9 เป็นองค์ประกอบสำคัญของกิจกรรมบางอย่างของกองทัพ อย่างเช่นการตรวจจับยาเสพติดค่ะ
Es un perro muy inteligente, es un perro con mucha rusticidad.
พันเอกคามาโชกล่าวว่า สุนัข บางตัวที่เกิดใน
Y esto nos apoya mucho para cuestiones de trabajo.
ศูนย์แห่งนี้ได้รับการฝึกให้ตรวจจับเฟนทา นิลซึ่งเป็นสารฝิ่นสังเคราะห์ที่ลักลอบค้าโดยกลุ่มค้ายาชาวเม็กซิกัน
Es un perro que puede trabajar a diferentes niveles
ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาดราวปีละ 70,000 รายในสหรัฐ แต่สุนัขจะต้องย้ายไปที่อื่นเพื่อรับการฝึกพิเศษ ซึ่งเป็นการต่อยอดจากการฝึกขั้นพื้นฐานที่ศูนย์ของเขา โดยการใช้วัตถุดึงดูดชุบด้วยกลิ่นของสิ่งที่สุนัขต้องการติดตามค้นหา เช่นยาเสพติดเป็นต้นค่ะ พันเอกคามาโชกล่าวต่อไปว่า สุนัขจะถูกปลดประจำการหลังจากทำงานไป 8 ปี และพวกมันล้วนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ดูแลในช่วงชีวิตการทำงานในกองทัพด้วยค่ะ ทั้งนี้สุนัขเหล่านี้ได้กลายเป็นฮีโร่ในภารกิจมากมายในเม็กซิโกและต่างประเทศ อย่างสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดโปรเตโอที่ตายระหว่างภารกิจกู้ภัยเหตุแผ่นดินไหวขนาด 7.8 ในตุรกี ซึ่งเป็นภัยพิบัติที่ฆ่าชีวิตกว่า 40,000 ราย และสุนัขลาบราดอร์รีทรีเวอร์ที่ชื่อฟรีดาสังกัดกองทัพเรือเม็กซิโก ที่โด่งดังจากภารกิจกู้ภัยในเหตุแผ่นดินไหวเมื่อ 19 กันยายน ปี 2017 ก่อนที่ฟรีดาจะเกษียณอายุจากงานกู้ภัยและตายไปเมื่อปี 2022 ค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ